สวัสดีค่ะพี่น้อง กับพบพ้อกับสาวเนยคือเก่าค่ะ มื้อนี้ก็มานั่งอัดคลิปนะคะ อยู่ในค่ายตำรวจค่ะพี่น้อง สิใส่แว่นบ่เป็นหยังเด้พี่น้อง โอ้ย แสบตา แดดข้างหลังคือแฮงมากพี่น้อง อันนี้ก็เป็นแว่นกรองแสงนะ ไม่ใช่แว่นดำนะคะ พี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็สิมาเว้าถึงการเรียกร้องนะคะ ที่สาวเนยเนาะได้โพสต์คลิปนะคะ เกี่ยวกับน้องยูกิกับน้องอุ๋งอิ๋งลงไปในช่องอีสานคาบข่าวของสาวเนยเนาะ แล้วก็มีคนมาเม้นต์นะคะ บอกว่าดันให้ผมหน่อยแอดนะคะ เอาน้องแอ้ม ยูกิ แล้วก็อุ๋งอิ๋ง มาร้องเพลงบนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพง อีหลีคือคิดบ่ได้ แอมชลธิชานี่ก็ถือว่าเป็นสาวอายุเพียงแค่ ม.5 ม.6 ที่ตอนนั้นนะคะ มี ไม่ใช่ตอนนั้นสิ ปลายปีนี่เอง ปลายปีที่แล้วนี่เอง โด่งดังมากๆค่ะพี่น้อง เพราะว่าเสียงน้องเป็นเสียงที่มีเอกลักษณ์ แล้วก็เป็นคนที่มีเสียงที่น้ำเสียงที่บ่แพ้สองสาวยูกิกับอุ๋งอิ๋งก็ว่าได้เลยค่ะพี่น้อง สำหรับน้องแอมเนาะ เป็นตาเอามาอยู่เด้พี่น้อง เป็นตาเอามาใส่กันอยู่เด้ สาวเนยว่า เพราะว่ามันมีวันที่ 20 21 22 ที่ผ่านมาก็มียูกิกับอุ๋งอิ๋งด้วยใช่ไหม ที่ขึ้นมาปะทะกันอยู่บนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพง ถือว่าเป็นกระแสที่มีคนแบบให้การตอบรับดีมากๆเลยนะคะ เพราะว่าวันนั้นคนไปดูแบบ โอ้โห 800,000 คนเบิ่งหลายอีหลีมื้อนั้นน่ะพี่น้อง คันเอาสมมุติ คันเอาน้องแอมชลธิชามาเนาะ คือสิปังคักกว่าเก่า เพราะว่า FC ก็ไม่ใช่น้อยๆนะ สาวเนยก็ติดตามอยู่เด้อ เพราะว่าน้องอะได้ทำการไปประกวดร้องเพลงเนาะ น้องแอมน่ะ เขาไปประกวดร้องเพลงอยู่รายการดวลเพลงชิงทุน ค่ะพี่น้อง ไปประกวดร้องเพลงอยู่รายการดวลเพลงชิงทุน น้องแอมนี่ก็ศึกษานะคะ อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 เนาะ อยู่โรงเรียนแบบ อยู่อำนาจเจริญ เป็นคนอำนาจเจริญ โรงเรียนอะไร วัดชานุมงชานุมานอะไรนี่แหละพี่น้อง และน้องแอมก็ถือว่าเป็นคนที่มีผลงานบ่ใช่น้อยนะพี่น้อง ผลงานของน้องแอมชลธิชาเนี่ย สาวเนยสิมาอ่านให้ฟังค่ะพี่น้อง อ่านคร่าวๆเนาะ มีผลงานนะคะ น้องแอมก็คือเป็นนักร้องลูกทุ่งดาวรุ่งที่มาแรง ก็คือมีสามผลงานที่เลิศมากๆเลยค่ะ ก็คือเพลงคอยทางที่นางรองจากรายการดวลเพลงชิงทุนนะคะ ก็ถือว่าเป็นเพลงที่เฮ็ดให้น้องแอมอะมีคนรู้จักหลาย คนเบิ่งฟาดไปถึง 7,300,000 กว่าคนพี่น้อง ตอนนี้บ่แม่น 10 ล้านกว่าแล้วบ่ ก็เป็นคนที่มีแก้วเสียงและมีเสน่ห์ในตนเองมากๆค่ะ สำหรับน้องแอมของเฮา แล้วก็มีเพลงคำสัญญาที่ชานุมาน ก็เป็นเพลงซิงเกิลแรกของน้องแอมเลยนะคะ เป็นเพลงของน้องแอมที่บ่ได้โคเวอร์ผู้ใด เป็นเพลงซิงเกิลแรกของน้องแอมก็เลยก็ว่าได้ค่ะพี่น้อง เป็นเพลงคำสัญญาที่ชานุมานนะคะ ที่ครูสลา คุณวุฒิได้เป็นคนแต่งให้ค่ะ พี่น้อง ศิลปินแห่งชาตินะคะ เป็นคนแต่งคำร้องและกะทำนองให้ค่ะพี่น้อง แล้วก็มีเพลงผาแดงของน้อง cover เป็นเพลง cover 1 วัน 1 ล้านวิวนะคะคำสัญญาที่ชานุมาน ก็ถือได้ว่าเป็นเพลงที่ปังแล้วน้องแอมก็ถือว่าเป็นคนที่ปังมากๆน้องอุ๋งอิ๋งเฮากับบ่แพ้ไปค่ะสามสาวเนี่ย เป็นคนที่มีเอกลักษณ์แตกต่างกันคนละทางเลยพี่น้อง สำหรับน้องแอมเนาะ เพิ่นก็ว่ามีแก้วเสียงที่เป็นเสน่ห์นะคะแล้วก็มีน้ำเสียงที่หวานนุ่มนวลส่วนยูกิก็เอกลักษณ์ไปทางหมอลำเนาะพี่น้องยูกิเคยเป็นนางเอกหมอลำมาก่อนเสียงก็สิออกไปทางหมอลำ entertain ไปทางหมอลำ น้องแอมก็ไปทางประกวดร้องเพลงส่วนสาวน้อยอุ๋งอิ๋งของเฮาเนี่ย ก็ออกไปได้ทางแบบ หมอลำคือการร้องเพลงลูกทุ่งก็ได้ร้องเพลงหมอลำก็ได้ ได้เมิดพี่น้องน้ำเสียงน้องอุ๋งอิ๋งก็ถือว่าเป็นน้ำเสียงที่มีเสน่ห์คือกัน เป็นน้ำเสียงที่สามารถ เขาเรียกว่าสะกดคนอยู่หน้าฮ้านนะคะสะกดคนอยู่หน้าฮ้านเวทีหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงได้อย่างดี สามสาวนี่ก็ถือว่ามีดีกรีที่ ใช่หน่อยค่ะพี่น้องดีกรีของสามสาวนี่เนี่ย บ่แตกต่างเลยกับบ่แพ้ผู้ใด อายุไล่เลี่ยกันพร้อมเด้สามคนนี่16 17ก็ถือได้ว่าอยู่ม.4 ม.5เนาะซ้ำๆกันเลยค่ะพี่น้องม.3 ม.4 ม.5แอดมินสาวเนยคิดบ่พออีหลี คันเพิ่นบ่มาพิมพ์บอกเด้คิดบ่พอเด้เป็นตามีอีหลีเด้สนับสนุนเด้ คันบอสโจยังมานินมาเห็นคลิปนี้เด้อหรือว่าผู้ใดก็ตามที่มาเห็นฝากไปถึงบอสโจเด้อพี่น้องเป็นตาเอามาอยู่เด้เป็นตารับเชิญน้องแอมมาอยู่เด้แล้วก็ตอนนี้น้องแอมก็ถือได้ว่าเป็นนักร้องเต็มโตเนาะ เขาไปอยู่ในแกรมมี่ อาจจะมายากแน่แต่ก็อาจจะมาได้เด้พี่น้องคันเฮาไปรับเชิญดีๆ ความคิดดีพี่น้อง เป็นตาเอามาดวลกันอีหลีสามคนนี้ คือสิปัง นี่ล่ะผู้หนึ่งที่จะไปเบิ่งคันอยู่ไกลเนาะคันรับเชิญมาแล้วอยู่ไกลหม่องอยู่เด้อนี่ล่ะผู้หนึ่งที่จะไปเบิ่ง แล้วก็สำหรับน้องอุ๋งอิ๋งเราเนาะก็ถือว่าเป็นคนที่มีผลงานไม่น้อยไปกว่าน้องแอมชลธิชาเพราะว่าตอนนี้ก็มี2 MV เป็นของตนเอง2ผลงานซิงเกิลเพลงแรกก็คือหอบฝันมาหลังฮ้านยอดวิวทะลุบ่แม่นสิ10 ล้านแล้วบ่พี่น้องตอนนี้ แล้วก็เพลงที่2เพิ่งลงไปยังไม่ถึงเดือนเลยมั้งท่านหอดเดือนโดยซ้ำพี่น้อง ประมาณ2 อาทิตย์มั้ง อาทิตย์กว่าๆ2 อาทิตย์นี่ล่ะเพลงเลือกเขาซาอายยอดวิวกับ2 ล้านวิวภายใน17 ชั่วโมง ยูกิกับบ่แพ้กันค่ะยูกิตอนนี้ไปอยู่ในไหทองคำ ไปอยู่ในค่ายไหทองคำเรคคอร์ด มีงานข้ามปีพี่น้องไปฮอดประเทศเกาหลีใต้โอ้ยแต่ละคนผลงานการแสดงนี่ ก็เอิ้นได้ว่ากินกันบ่ลง เลือกบ่ถูกเลยสิเบิ่งผู้ใดสิติดตามผู้ใดดี จั่งซั้นสาวเนยก็ขอติดตามทั้งสามคนเลยค่ะพี่น้อง ก็คือบ่ขอเป็น FC ผู้ใดผู้หนึ่ง เป็น FC ทั้งสามคนนี่ล่ะ เพราะว่ามันเลิศอีหลี แอดมินก็อายุ 20 21 เนาะ น้องก็อายุห่างจากแอดมินแค่ประมาณ 3-4 ปี แอดมินยังงึดเลย ตอนสาวเนยอายุประมาณ 16 17 นั่น ยังไปหาโดดยางดองๆ อยู่ในโรงเรียนอยู่เลยพี่น้อง ฮอดบ่ฮู้จักหมอลำว่าเป็นอิหยัง หัวแต่มาติดตามหมอลำหว่างอายุ 19 20 นี่ตั๊ว เพราะว่าเห็นน้องยูกินั่นแหละ ปีว่าหั้นยูกิดังแฮงอีหลี ก็เลยติดตาม แล้วมาปีนี้อุ๋งอิ๋งก็ดัง น้องแอมก็ดัง สุดยอดเลยทั้งสามคนเนี่ย คันหลายคนนะคะ สำหรับคนที่บ่ฮู้จักกันน้องแอมเนาะ เพราะว่าหลายๆ คนอาจจะฮู้จักแต่ยูกิกับอุ๋งอิ๋ง คุ้นหน้าคุ้นตากับสองคนนี้ น้องแอมเนาะ สาวเนยก็สิมาบอกประวัติคร่าวๆ ให้ฟังสำหรับน้องแอมชลธิชานะคะ ก็ตอนนั้นกำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 โรงเรียนชานุมานวิทยาคม จังหวัดอำนาจเจริญนะคะ อันนี้ก็เป็นด้านการเรียนเนาะ สำหรับน้องแอมนะคะ ด้านการเส้นทางการเป็นนักร้อง น้องแอมนะ ที่เฮ็ดให้คนได้รู้จักน้องมากๆ ก็คือน้องอะโคเวอร์เพลงคุณต่ายอรทัยนะคะ เพลงฝากเพลงถึงยาย เพื่อที่จะร้องให้ยายฟัง แล้วก็เอาไปลงในติ๊กต็อกส่วนตัวของตนเอง ปรากฏว่าคลิปเป็นไวรัลค่ะพี่น้อง คลิปเป็นไวรัลนะคะ คนดูถึง 2 ล้านวิว ด้วยแก้วเสียงแล้วก็น้ำเสียงที่มีเสน่ห์ของน้องแอมชลธิชา ทำให้คนได้รู้จักน้อง แล้วก็น้องก็ได้ไปประกวด เส้นทางการประกวดนะคะ ไปประกวดอยู่ที่รายการดวลเพลงชิงทุน และนี่คือจุดเริ่มต้นของการเข้าวงการเพลงอย่างเต็มตัว จากนั้นนะคะ ก็มีการชักชวนจากคุณจินนี่เนาะ อาจารย์จินนี่ ภูไทค่ะพี่น้อง พร้อมกับการออกซิงเกิลแรกนั่นแหละค่ะ เพลงน้องมาลา ซึ่งคลิปนี้ในช่องภูไทเรคคอร์ดนะคะ ก็ไปเบิ่งเลยค่ะพี่น้อง ตามเบิ่งในช่องภูไทเรคคอร์ด เพลงน้องมาลานะคะ จากนั้นน้องแอมก็ได้เข้าประกวดรายการดวลเพลงชิงทุน โดยเธอใช้เวลานานถึง 1 ปีค่ะ กว่าที่จะถูกเอิ้นตัวเข้ามาแข่งขันพี่น้อง ปัดโธ่ แล้วเธอตอนนั้นนะคะ สร้างสถิติค่ะ เป็นแชมป์ยาวนานถึง 45 สมัยค่ะ ถือว่าเป็นฝีมือระดับพระหากาฬเลยค่ะพี่น้อง ระดับพระกาพย์นะคะ ก็คือเป็นสาวน้อยแอมชลธิชา เป็นแชมป์ถึง 45 สมัยแล้วกะ ตอนนี้นะคะ มีเรตติ้งใหม่ค่ะพี่น้อง เป็นประวัติการณ์คือเก่าค่ะ จนตอนนี้ครองแชมป์ 12 สมัยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้น้องก็ได้เป็นนักร้องของแกรมมี่โกลด์เป็นที่เรียบร้อยค่ะ ดูแลโดยอาจารย์สลา คุณวุฒิค่ะพี่น้อง นี่ก็ถือได้ว่าเป็นความเป็นมาของน้องแอมคร่าวๆ เนาะ ผู้ใดบ่ฮู้จักก็สามารถพิมพ์เข้าไปได้ว่าแอมชลธิชาใน Google หรือใน YouTube มีหมดค่ะ มื้อนี้คลิปนี้อาจจะบ่เน้นถึงน้องอุ๋งอิ๋งกับน้องยูกิเพราะว่าพ่อยกแม่ยกหลายๆคนคือสิฮู้จักคลาหน้าพาตามาแล้วล่ะค่ะเพราะว่าแอดมินก็เว้าดูอยู่สำหรับสองเด็กน้อยนี่สำหรับสองคนนี้สองสาวนี่เว้าดูดูไปไสเขาก็ว่ามีแต่ยูกิกับอุ๋งอิ๋งไปไสเขาก็ว่าเดี๋ยวก็อุ๋งอิ๋ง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 อยู่ก็แม่นตัวเพิ่นดังเนาะพี่น้องก็ต้องเว้าคลิปเปิ้นข่าวเพิ่นเนาะสิไปเว้าผู้อื่นได้จั่งใดแม่นบ่คันเฮามักผู้ใดเฮาก็เว้าผู้นั้นตัวเนาะถึงสิมีดราม่าอีหยังก็ตามบ่สนค่ะเพราะว่าเฮาฮักในศิลปินที่เฮาสนใจที่เฮาติดตามเนาะพี่น้องจั่งใดก็ฝากไว้นำคันมีโอกาสคือสิให้เด็กน้อย3คนนี้เข้ามาอยู่หน้าเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงนำกันหรือว่าเวทีใดก็ได้ที่รับเชิญ3สาวนี้ไปอยู่นำกันคือสิปังคักกะถาเบิ่งค่ะพี่น้องจั่งใดก็ฝากไว้นำเด้อค่ะผู้ใดที่เบิ่งคลิปนี้ซอยดันแน่พี่น้องซอยดันเข้าไปให้มันถึงหูผู้ใหญ่นะคะที่จะสามารถจ้างมาให้เบิ่งได้สำหรับสาวเนยนี่บ่มีปัญญาจ้างดอกค่ะมีแต่ปัญญาเบิ่งเนาะค่ะเนาะจั่งใดก็ฝากไว้นำสำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีค่ะฮ้อนแดดแห้งตอนนี้ไปก่อนเด้อพี่น้องจะบอกว่าฮ้อนมาก บ๊ายบาย